ขมจิต คิดว่าสักวัน คิดว่าไม่นานฉันคงจะ วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปราชัย แล้วจะเจ็บใจ เท่านี้ก็ตรม หนักหนา แล้วยังจะมาฉัน แล้วคงสักวัน เธอต้องร้องไห้ ไหลลมลงดินเหมือนรินจากใจ อย่าเย้ยเยาะเธอต้องร้องไห้ อย่าเย้ยเยาะฉัน แล้วคงสักวัน เธอ เท่านี้ก็ตรมสุดช้ำ ระกำเท่าใด เท่าฉัน อากาศร้อนพี่น้องนี่ <laughs> ก็เลยอยากอัดเพลงจากเพลงหนึ่งให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ ฟังให้แน่ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ เล่าเธอ แค่นี้ก็ตรง สุดช้ำ ต้องโสมซบหน้า น้ำตาร่วงริน เท่าฉัน อากาศร้อนพี่น้อง โทษใครเล่าเธอ อย่าเย้ยเยาะฉัน แล้วคงสักวัน เธอยังอภัยให้เสมอ ไม่เคยนึกโกรธ ไม่เคยนึกโกรธคิดลงโทษเธอ แล้วใครแล้วเออรักเธอดี วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปราชัย แล้วจะเจ็บใจ อาย แล้วยังไม่วายทวี วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปราชัย แล้วจะเจ็บใจ วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปรา ชัย แล้วจะเจ็บใจ โทษใคร นี่ <laughs> ก็เลยอยากอัดเพลงจากเพลงหนึ่งให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ ฟังให้แน่ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปราชัย แล้วจะเจ็บใจ โทษใคร คมจิต คิดว่าสักวัน คิดว่าไม่นานฉันคงจะ ต้องโทรมซบหน้าน้ำตาร่วงริน วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปราชัย แล้วจะเจ็บใจ เล่าเธอ แค่นี้ก็ตรมสุดช้ำ คิดลงโทษเธอ แล้วใครเล่าเออรักเธอเท่าฉัน ฉันยังอภัยให้เสมอ ไม่เคยนึกโกรธกรรมเท่าไร ฉันยังอภัยให้เสมอ ไม่เธอต้องร้องไห้ สิ้น เท่านี้ก็ตรม ไม่หายไหนจะต้อง อย่าเย้ยเยาะฉัน แล้วคงสักวัน เธอไหลโลมลงดินเหมือนรินจากใจ อย่าเย้ยเยาะกรรมเท่าไร ฉันยังอภัยให้เสมอ ไม่เล่าเธอ แค่นี้ก็ตรมสุดช้ำ เท่าฉัน อากาศร้อนพี่น้อง ต้องโทรมซบหน้าน้ำตาร่วงริน โทษใครเล่าเธอ อาย แล้วยังไม่วายทวีไม่เคยนึกโกรธคิดลงโทษเธอ แล้วใครแล้วเออรักเธอ ใช้ความเย็นชาฆ่าฉัน อกตรมขมจิต คิดว่าสักวัน คิดว่าไม่นานฉันคงจะเธอต้องร้องไห้ เล่าเธอ แค่นี้ก็ตรมสุดช้ำ เท่านี้ก็ตรม หนักหนา แล้วยังจะมา ต้องโสมซบหน้าน้ำตาร่วงริน ฉัน แล้วคงสักวัน เธอต้องร้องไห้ นี่ <laughs> ก็เลยอยากอัดเพลงจากเพลงหนึ่งให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ ฟังอะไรด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาฉัน อากาศร้อนพี่น้องอาย แล้วยังไม่วายทวีกรรมเท่าไร ฉันยังอภัยให้เสมอ ไม่กรรมเท่าไร ฉันยังอภัยให้เสมอ ไม่โทษใครเล่าเธอ ต้องโสมซบหน้าน้ำตาร่วงริน สิ้น เท่านี้ก็ตรม ไม่หายไหนจะต้อง วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปราชัย แล้วจะเจ็บใจ เล่าเธอ แค่นี้ก็ตรมสุดช้ำ รักอาย แล้วยังไม่วายทวี ใช้ความเย็นชาฆ่าฉัน อกตรมวันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปราชัย แล้วจะเจ็บใจ โทษใครคิดลงโทษเธอ แล้วใครเล่าเออรักเธอเท่าฉัน เท่าฉัน อากาศร้อนพี่น้อง ฉันยังอภัยให้เสมอ ไม่เคยนึกโกรธ วันนี้ปรีดาพรุ่งนี้ปราชัย แล้วจะเจ็บใจ ใช้ความเย็นชาฆ่าฉัน อกตรม อย่าเย้ยเยาะฉัน แล้วคงสักวัน เธอต้องร้องไห้ คิดลงโทษเธอ แล้วใครเล่าเออรักเธอ